ครับขอบคุณสมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามมาต่อเนาะสำหรับแนวทางนะครับก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่ก็มาดูผลของวันที่ 22 เดือน 12 พ.ศ. 2568 ก่อนนะครับ แนวทางก็เป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับตัวเลขที่นำมาลงให้ก็เป็นตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับ ก็มาดูฮานอยพิเศษนะครับ ผลออก 73831 ครับ 73831 ก็เน้นที่เลข 9 ไม่มาเนาะมาที่เลข 1 มันก็ไม่เข้า 18 ให้เนาะนะครับ แยกกันมาเนี่ยผมเน้นให้18ไม่มานะครับก็เขาแค่วิ่งโลดรอบของเขานะครับ ต่อที่ฮานอยปกติผลออก 49695 96 95 ก็สลับกันนะครับให้ 95 ที่พิเศษมาออก แต่ปกติเลขเด่นหลุดนะครับ ให้ 2 กับ 3 หนีไป 4 นะครับ 4 กับ 6 มีนะแต่ไม่เข้า 9 นะครับ ถือว่าหลุดไปเนาะสำหรับปกติ ต่อที่ VIP นะครับ VIP ผลออก 048 35 เน้นให้ 1 ไม่มานะครับมาที่เลข 4 5 มันก็มีนะแต่มันไม่เข้า 4 5 ให้นะครับแต่ว่า ไปเอาเลข 3 มาเข้า 4 ไป 48 ตัวประกบเลยไม่มีเลยนะครับ ก็ได้แค่วิ่งโลดนะครับสำหรับรอบ มาดูแต้มรวมกันนะครับแต้มรวม3น้อยพิเศษปกติ VIP นะครับ มาดูพิเศษพิเศษมีไหมครับ2 กับ 5 พิเศษหลุดเนาะนะครับ2 กับ 5 ไม่มี ปกติมีไหมครับปกติเข้าที่เลข 5 ตัวเน้นนะครับ วิ่งรูด VIP มีไหมครับ2 กับ 5 มี 5 นะครับ เข้า 5 วิ่งรูด นะครับก็เข้า2แนวทางเนาะ แต้มรวม นะครับ เรามาดูชุดวินนะครับเลขเบิ้ลไม่เข้านะครับวันนี้2255ไม่มีเนาะ เรามาดูชุดวิน ก็วิน300เนาะพิเศษปกติ VIP พิเศษมีไหมครับ3831ก็มีที่31เนาะ ครับ ปกติ9695มีไหมครับมี95เนาะ ไม่มี96 VIP มีไหมครับ048 4835ก็มีแค่35เนาะ นะครับก็ถือว่าเข้าทั้ง3แนวทางเลยนะครับชุดบิน319เช่นผิดเนาะ95เนาะ นะครับ95 31 35นะครับ ก็ถือว่าเข้าทั้ง3รอบเลยใครวินนะครับวิ่งโลดก็เข้า2เต็มรวมนะครับ ส่วนรอบก็หลุดนะครับหลุดพิเศษ ขอไปครับหลุดปกติกับวี หลุดปกติอย่างเดียวนะครับวิ่งลูดรอบเขา แต่วันนี้ก็ถือว่า ผมเจาะไม่เข้าเนาะ ครับก็มาตามมาต่อนะครับสำหรับแนวทาง วันที่23เดือน12พ.ศ. 2568นะครับฮานอยพิเศษ พิเศษวันนี้นะครับ เลขเด่นผมวันนี้จับให้ตัวเดียวเลยนะครับก็ช่วงนี้เลขมันหลุดบ่อยเนาะนะครับก็จับได้เลขให้น้อย วันนี้ไม่ได้จับ3ตัวนะครับท่านสามารถจับเองได้เนาะ ผมเน้นในที่เลข9นะครับวันนี้ เน้นในที่เลข9ก็จับให้3ชุด96 97แล้วก็98 96 97 98ตัวที่ผมเน้นให้วันนี้ก็น่าจะเป็น96นะครับ ส่วนตัวประกบก็6 7 8ครับต่อที่ฮานอยปกตินะครับเลขเด่น ผมให้4ตัวเดียวนะครับตัวประกบก็6 7 8อันนี้ตัวที่ผมจะเน้นให้ก็น่าจะเป็น46แล้ว กับต่อที่ VIP นะครับเลขเด่นผมเน้นไปที่เลข3จุดที่ผมจับไปก็คือ36นะครับ ตัวประกบ4 5 6นะครับ ครับก็ตามนี้เนาะสำหรับแนวทางนะครับท่านจะเอาเลขเด่นไปจับตัวเลขของท่านเองก็ได้นะครับแต่ว่าไม่จับตัวที่ผมจับให้นะครับ แต่แนวทางของผมส่วนใหญ่ผมเน้นไปที่แต้มรวมนะครับวิ่งรูด3น้อย วันนี้ผมเน้นในที่ เลข3ติดอยู่ที่ VIP นะครับเลข9ติดอยู่ที่พิเศษ วันนี้ส่วนใหญ่แนวทาง ไม่ติดเลยเนาะนะครับติด3กับ9ปกติไม่ติดเลย อันนี้ตัวเลขผมเน้นในที่เลข9แล้วกัน นะครับใครชอบเลข3จับที่เลข3ส่วนชุดวินตามนี้เลยนะครับ ตัวเลขเด่นทั้งหมดนะครับ9 4 3กับเลขเด่นตามจริงมันก็ได้9 7 3 4ตัวนี้ก็3 2 2 3นะครับ3มันซ้ำมาเฉพาะเลข2ครับก็ตามนี้เนาะใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับตอนนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก FC ทุกท่านโชคดีในวันที่ 23 เดือน 12 พ.ศ. 2568 โชคดีกันทุกท่านเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ